เขาไม่เคยรีบกลับเลยค่ะเวลาเจอเบสอะ
เออ
จะเป็นแบบพี่พรุ่งนี้ไปถ่ายละครอย่างเงี้ย
เออใช่แบบว่าต้องไล่กลับอ่ะเบสต้องไล่กลับอ่ะเบสเออแพทริกพรุ่งนี้เบสตื่นหกโมงเช้าอ่ะเออกลับบ้านได้แล้ว
พี่พรุ่งนี้ไปถ่ายละครเออ
<laughs> เราเล่น
ไม่กลับอ่ะไม่ไม่กลับเลยอ่ะอยู่นั่งได้ทั้งวันอ่ะ
วันนั้น
ไม่ก็วันนั้นก็คุยกับคุณแม่
นั่งอยู่บ้านนู้นอะไรอย่างเงี้ยไม่กลับเลยอ่ะคุยกับโบ๊ทคุยกับทุกคนไม่กลับ
แม่ก็ไม่กล้าแม่ก็ไม่กล้าไล่เนาะ
ไม่กล้าไล่แม่ก็ไม่กล้าไล่
เนี่ยเห็นไหม แม่
แม่ไม่กล้าไล่แสดง
แม่ไม่กล้าไล่
โอ้ my
ว่า
ด้วยจบแล้ว
god
แสดงว่า
ไม่ใช่ เบสต้องตื่นตีห้าแม่ก็ไม่กล้าไง
เออ
เออ
คุณแม่คุณแม่คุณแม่ไม่กล้าไล่
โอ้ แม่ได้บอกความจริงมาแล้ว
แม่จะบอกว่าแม่บอกความจริงมาละ
ความจริงก็เปิด
โอ้พันห้าแต่งอะไรเนี่ย
มันน่าแต่ง มันน่าแต่ง
ขอโทษค่ะที่ไลฟ์ไลฟ์ขายของนะ
ทุกคนติดมุ่งมากไม่มีใครสนใจของหนูแล้วแต่ทุกคนน่ารักในขณะที่เราไม่ได้ขายของแต่ออเดอร์ขึ้นไม่หยุด
ใช่
รัวๆ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่อุดหนุนน้องเบสนะครับ นี่กุเลยหอม
อย่าดมมันดม
เอ้า
ไม่ใช่มันดมได้เหรอถ้าดมเป็นยาดมมันได้เหรอ
ดมเป็นจานดม
ดมเป็นยาดมเลยอะ
เนี่ย ขับรถขับรถอยู่อย่างเงี้ย